ก็บอกลูกศิษย์แล้วว่าถึงกาลและเวลาแล้วที่เราจะต้องหมดลมหายใจตายหมายความว่าง่ายๆ ทีนี้บรรดาพระอาจารย์ท่านก็บอกล่วงหน้า3 เดือน อาตมาขณะนั้น จากท่านไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ออกพรรษาวันนั้นก็รีบมาทันทีเพราะว่า ท่านก็สั่งให้บอกลูกศิษย์ว่าเวลานี้ใกล้เวลาที่เราจะมรณภาพแล้ว ต่างคนต่างไปพระอาจารย์ต่างๆก็พกอยู่พกยาไปต้องการที่จะให้ ท่านต่อชีวิตอีกอาตมาเองก็เช่นเดียวกันที่เคย เป็น หมออยู่ที่อุดรไปตามมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือท่านก็บอกว่าเฮ้ย ต้นไม้ มันตายยืนต้นแล้วเอาน้ำมาลดมันจะออกใบได้ที่ไหนว่างั้น ในที่สุดเมื่อทุกคนได้ทราบอย่างนั้นแล้วทุกองค์ก็ต่างคนก็ต่างองค์ก็ต่างคิดว่าคงไม่น่าที่จะมีอะไรคอยประคับประคองท่าน ในระยะนั้นอาตมาพระอาจารย์วัน ก็ได้อยู่อย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะคอยดูแลตลอดจนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านก็บอกว่า เราจำเป็นแล้ว ที่จะต้องออกจากที่นี้ หลวงปู่กำลังป่วยจะไปได้ยังไง ป่วยก็ต้องไป อย่างนั้นทำยังไงก็ต้องออกจากที่นี้โดยเด็ดขาดเพราะอะไรเหตุผล ท่านบอกว่าถ้าท่านมรณภาพลงที่นี่ ผู้คนที่จะมานี่ทั่วประเทศนับเป็นหมื่นเป็นแสน ไอ้พวกนี้มันจะเอาอะไรเลี้ยงเขานอกจากมันจะล้ม งัวเป็นตัวตัวล้มควายเป็นตัวตัวมันก็เพราะเหตุ งานศพของเรา แล้วก็ทำให้สัตว์ต้องตายไปจำนวนมาก ทำอย่างนี้ไม่ถูกเพราะฉะนั้นพวกเธอต้องเอาเราไปแน่ เมื่อเป็นเช่นนั้น ตื่นเช้าขึ้นมาหลวงพ่อก็ต้องออกประกาศ ให้ชาวบ้านหนองผือว่าเวลานี้เป็นความจำเป็นแล้วที่หลวงปู่จะต้องออกจากที่นี้ พวกนั้นต่างคนก็ต่างมาล้อมวัดเลย เรียกก็ปิดหนทางไม่ให้เราออก
ทีแรก ญาติโยมบ้านหนองผือทั้งบ้าน แสดงความประสงค์ว่า ขอให้ท่านมรณภาพที่นี่ แม้จะจนข้นแค้นแสนเข็ญเพียงไรก็ตาม แต่ศรัทธาความเลื่อมใสในครูอาจารย์นี้ได้จน ยังมีอยู่เต็มเปี่ยม จะขอจัดการศพของท่าน จนสุดความสามารถขาดดิ้น พร้อมมอบกายถวายชีวิตต่อท่านอาจารย์องค์เป็นสรณะของชาวบ้านหนองผือจนหมดลมหายใจ
บ้านหนองผือนี่รับเลี้ยงได้อยู่ตรงนั้น มันน้อยๆอย่างนี้ที
แต่เมื่อชาวบ้านหนองผือ ได้รับคำชี้แจงโดยเหตุผลโดยธรรมแล้ว ก็พากันแสดงความเสียดาย โดยพูดอะไรไม่ได้ จำต้องยอม ทั้งที่เลื่อมใสอาลัยท่านแทบใจจะขาด
เสียใจไหมที่ท่านไป
ไว้ ง้อมดบานเย็นมิดที่นี่เลย มาตัวนี้ก็บอก <laughs> จนน้ำตาพังเลยเนี่ยแล้วผมคิดในใจผมว่าเอาสังขารนี่พ้นปกแล้วสิให้เขาหามไปเถอะ หามไปแต่ก็ลูกร้อนสันได้ ผมก็เรียกว่าน้ำตาตกแล้ว มันจะกลับคืนมาแล้วมองอย่างนี้
แล้ววันพลัดพรากก็มาถึง คณะสงฆ์ช่วยกันทำแคร่ เพื่อที่จะหามท่านพระอาจารย์มั่นไปสกลนคร ขณะที่พระอาจารย์ทั้งหลายพยุงท่านพระอาจารย์ใหญ่ลงมาจากกุฏิ เพื่ออาราธนาขึ้นสู่แคร่ และเตรียมเคลื่อนที่ ชาวบ้านทั้งหญิงทั้งชาย ตลอดพระเณรที่มารวมกัน ก็อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ ดวงใจทุกดวงรู้ดีว่า นี่คือการจากไป อย่างไม่มีวันกลับมาบ้านหนองผืออีก ของผู้ที่ตนเคารพด้วยเสียงกล้าว สมบัติอันล้นค่าที่เคยอุปถากมาเป็นเวลาหลายปี จำต้องพลัดพรากจากไป สุดวิสัยที่จะทัดทานไม่ได้
เราก็ทำคานหามเสร็จเรียบร้อยเราก็หามหลวงปู่ขึ้น บนคานหามเสร็จก็เดินจากหนองผือนี่ออกมาที่อำเภอพรนานิคม มาอยู่ที่ วัด ของท่านอาจารย์กู หยุดมาถึงที่นั่น เป็นเวลาที่ ท่านก็เจ็บหนักแล้ว เราก็พยายามที่จะ ดูแลท่านอย่างใกล้ชิด มาอยู่ได้ประมาณได้สักหนึ่งอาทิตย์โอ้โหไม่รู้คนมันมาแต่ไหน มันมากันเป็นการใหญ่ ในที่สุดท่านก็บอกว่าวันพรุ่งนี้คือยังเหลืออีกวันเดียวอ่ะ จะ ถึงอีกวันเดียว ก็จะหมดลมแล้ว เอาเราไปที่วัดสุทธวาสด่วน อยู่นี่ก็ไม่ได้ต้องเอาไปที่วัดสุทธวาส เพราะอะไรเพราะว่าที่นี่มันก็ยังจะฆ่างัวฆ่าควายกันอีกอ่ะ ไม่ได้ต้องรีบเอาไปพรุ่งนี้ ทีนี้พวก ที่เป็นเจ้าวัดอยู่ที่นั่นก็มารุมล้อมอาตมา ก็เลยต้องชี้แจงอะไรก็ไม่ยอมบอกว่า วิริยังอาจารย์วิริยังทำอย่างนี้ได้ไง อะไรงั้นเพราะว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ทำตามคำสั่งของท่าน ของ คำสั่งที่ไหน นี่จะเอาไปฉันไม่ยอม ตกลงก็พากันมาล้อมกันใหญ่ในที่สุดหลวงพ่อก็เลยสั่งรถบอกว่าจาก สกลนครพรุ่งนี้8 โมงเอารถมาถึงวัด รถมาถึงทุกคนพอบอกพระอาจารย์ทุกองค์ท่านก็ทราบแล้ว ให้เขายกให้อาตมาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเป็นหนังหน้าไฟ ใครด่าก็มาด่าหลวงพ่อ ในที่สุดก็ต้องยกท่านขึ้น รถ อาตมาก็เป็นคนจับแอมโมเนีย ที่คอยใส่ที่จมูกของท่าน เพราะว่าท่านก็รู้สึกอาการจะเพียบ ทีนี้พอไปถึงวัดสุทธาวาส ก็เอาพักที่กุฏิ พอพักที่กุฏิแล้ว ท่านบอกว่า วิริยังคำพูดสุดท้าย เราจะเข้าฌานสงบ ทุกคน อย่า พูด นั่งนิ่ง
ราวตีหนึ่ง ท่านเริ่มแสดงอาการลาขัน คือ ภาราหเวปัญจขันธา อันเป็นกองมหันตทุกข์ในโลกสมมุติ ที่นักปราชญ์ทั้งหลายไม่พึงปรารถนาอยากพบเห็นอีกต่อไป ครั้นถึงเวลา 2:23 น.ของวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ท่านได้ลาสมมุติคือขันธ์ก้าวสู่แดนเกษม เมืองแก้วอันประเสริฐคือพระนิพพาน ไม่มีวันกลับมาวุ่นวายกับโลก ที่เต็มไปด้วยความกังวลหม่นหมองอีกต่อไป สิริรวมอายุได้ 80 ปี การศพท่านพระอาจารย์มั่น ทั้งฝ่ายพระผู้ใหญ่และฝ่ายราชการ เห็นต้องกันว่า ควรเก็บไว้จนถึงเดือน 3ข้างขึ้นปีหน้า ค่อยถวายชาปนกิจศพท่าน สรีระของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ พระบุพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ผู้เป็นจอมทัพแห่งกองทัพธรรมพระกรรมฐาน ได้ประดิษฐานเพื่อบำเพ็ญกุศลถวายณวัดป่าสุทธาวาสสกลนคร ครั้นถึงวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 3 ปีพุทธศักราช 2493 คณะศิษย์และพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันถวายชาปนกิจศพท่าน เมื่อเวลา 6 ทุ่ม ด้วยไม้จันทร์